ปู่ศรีสุโธพญานาคเด้อพอมือนี่หนอหลวงมาขอกับเจ้าให้ดังโด่งโด่งดังซอยอีกครั้งแฟนมักแฟนหอมมาเด็ดตามนางชมไม่หักหอซอซองใส่ดังท้องอย่ามองเมื่อหน้าลูกพ่อหน้าข้าพยาบาลคนเก่าเมืองนอกขายอุดรหมอนลำยะเลือนลำดังโฮมลูกกลับกลมไตโฮมกกโพลูกกลับกลมไตโฮมกกโพบอดปู่ศรีสุโธอย่าเฉยให้นำช่วยอย่าเฉยให้นำโย มื่อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนทีมงานแสงทองฟินแลนด์ประทับใจดีใจหลายครับพี่น้องครับคืนนี้ยังฐานยังค่อยกันอยู่
ขอบคุณค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ เวลาและสถานที่ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่า เจ้าหน้าที่แล้วก็ตำรวจนะคะ ไม่ให้เวลาเราแสดงตรงนี้ต่อนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ามีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นนะคะ ต้องกราบขออภัยเนาะพี่น้องเนาะหมู่ข่อยก็ฮ้องกำมาหอดคือกัน เพิ่งมาแล้วอยากแสดงให้เต็มที่ปกติเวลาจะถึงหกโมงเช้า แต่มีการร้องเรียนกันเกิดขึ้นนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้เราหยุดการแสดงเพียงเท่านี้ ต้องขอกราบขอบคุณและก็ต้องกราบขออภัยด้วย ไม่ใช่ความผิดของพวกเราศิลปินนะคะ
ครับ เฮานี่อยากล่ำ
คอยหวงกับมาหอดคอยหวงกับมาหอด
มาหอดตีสองคืงเออ
แมนเพิ่งร้องได้สองเพลง
เดินทางมาแปดสิบกิโลนี่แหม่จากอีกงานหนึ่งนี่แหม่
ค่ะส สคริปต์เราถึงหกโมงเช้า
ครับ
แต่ตอนนี้มีคนร้องเรียนและเจ้าหน้าที่ไม่ให้เราเล่นต่อ
ใช่ครับ
ขอเทียจังได้ดี เพราะฉะนั้นก็ต้องเฮ็ดตามหน้าที่เนาะต้องขอบคุณทุกกำลังใจมาเลยน้ำใจที่มอบให้ ขอบคุณคุณพ่อในห้างทวีชัย ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ ขอบคุณยานยักษ์พอจิเวิลขอกำลังใจด้วยเสียงปรบมือด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณท่านที่เข้าใจหมอลำด้วยนะครับ
ใช่เนาะไม่ให้มีการดราม่าเนาะเข้าใจทุกทุกคนทุกฝ่ายเข้าใจในห้างเข้าใจ ผู้จัดงานนะคะเข้าใจ หน้าเวทีเขาก็เข้าใจแล้วก็ต้องเข้าใจศิลปินด้วยนะคะโอเคพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะคะ